ถ้าไปก็ยังราคาถ้าไปเบิ่งไปก่อน
ได้เวลาตุ้มโฮมมือค่ำ
บอกแล้วเห็นหน้านั้นมาเอาว่ะ
ไปยัง
ยายยายนะยายเราก็ไปเอาของเรา เอาโน่นนี่ละ มาเอานี่โต้งค่อยเราพาไปเบิ่งโต้งที่เขาบอกนั่นน่ะลงโต้งเรา
ไอ้นวล
อันนี้ล้างหรือยัง
พอดี
ล้างแล้ว
องุ่นชายแมสคัท
บ่แซ่บ ผมว่ามันจืดนะ มันจืด
ตั้งแต่พิเทือก
แบบว่า
ที่เขาบอกนี่ลงหน้าค่อยพอดีลงหน้าค่อยนี่
ไรเมล็ด
ในนวล
มันยายโน่น
ใช่เหรอ
ว่าเราซื้อเราบอกเรามันยายโน่น เองโตโตนะนะตัวนี้น้องไม้ไล่น้องไม้ไล่แล้วก็
อ๋อ เอาลูกปิงปอง
เถียงดาวน้องไม้ไล่แล้วก็เป็นป่าอยู่ห่างแหละมีเจ้าป่า
นี่ล้างให้สะอาดแล้วนะ เอฟ ซี เขาบอกว่า กินองุ่นใช้แมสคาร์ต้องล้างนะต้องแช่น้ำเกลือก่อนนะแล้วก็ล้างแช่น้ำเกลืออะไรอย่างดีแล้วนะ
แพงนั่นน่ะ โลละหลายอยู่ตั้ง
มีตั้งแต่โลละสามร้อยจนถึง
เพราะว่าฝนตกแห้งมันมือ
พันหนึ่ง
อืม
แรกนี่นะตื่นเมื่ออื่นเช้าเราก็ไปเอาเราโอ้ก็ไปวัดไปวัดมาแล้วก็มาเอาโอ้ ก็มาเอา
แม่นแล้วมือขึ้นเนี่ยตกไง
แล้วก็ไปเอาเลย
ประมาณหาทุ่มสี่สิบตก
นอนนอนเลย
จับเวลาจะตั้งนาฬิกาปลุกเลย หาโมงเอ้ยหาทุ่มสี่สิบอะ ถ้าบ่ถ้าบ่ตกก็มาถีบหน้าเอาเลย
เสือ
ยังก่อน
คือเอาชาติอีอยู่บ่ชาติน้ำมันอีอยู่บ่ตรงมาชาติอยู่
อะไรนะ
ชาติแบตชาติอันนั้นนะ
กดชาร์จแล้วเสือกดไฟสวิตช์ชาร์จแล้ว
มันเอาครับมันมือ
แต่ไม่รู้มันเมื่อไหร่มันจะใช้ได้
เอาใช่ไหม
วันรักคนนี้ครับ วันคนนี้
ย่าแช่ข้าวเหนียวยังย่า
ก็ทำที่โตนะ
ย่าแช่ข้าวเหนียวยัง
ยังยังไม่ได้แช่เลย
ไปไปเผาไปหมู
เคยเคย
นะ
เคยไม่
ใครให้มาย่าปลาซิวเนี่ย
ไม่เราซื้อยายเราลืมแล้วเราก็
ชาวบ้านมานะ
แต่เราแกน่ะเป็นบ้านชาวบ้านจำปาดง
หมก หมกปลาซิว
เป็นชาวบ้านจำปาดง
เพื่อนบ้านบ้านปาริพิน
เพื่อนบ้านปลายุพิน
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
บ้านจำปาดงให้มา
เก่าจำปาดง
ย่าเห็นตอนเขาจับด้วยไหม
โอ้แกนั่นแหละลูกเราให้ในตู้เนาะ
อ้าว
ย่าถ่ายคลิปนะ
โหถ้าย่าถ่ายเขาดูเป็นแสนเลยนะจับปลาน่ะ
ถ่ายแล้ว ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ถ่ายอะไรเลยพ่อก็รู้พ่อก็เพิ่งเจอแกวันแรกวันนี้
อยู่นานเหรอ
บ้านปลายุพิน
อ๋อ
พ่อก็เพิ่งรู้จักแกวันนี้ก็ไม่ได้ถ่าย
แถวๆนั้น
แซ่บดีป่ะ
ผมอำลำดีวะ
อ๋อมันไม่ใช่มีแค่ปลาซิวนี่
ครับมีหลายไป
มีปลาหลายชนิดตัวเล็กตัวน้อย
ปลาสร้อย
เปิดใจประแดกเพิ่มอีกยาแซ่บบาน
อืมขม
นี่แหละไปซื้อ
ไส้มัน
มันจะออกขมขมนิดนึง
ดีดีดีปลา
กินง่ายเนาะ ไม่ต้องเก็บก้างหรอก
จริงป่ะ
ไม่ต้องเก็บ
เคี้ยวไปทางก้างเลยเหรอ
ครับ
ย่าไปซื้อขนมเอา
เรากำลังลิกำลังลิไง
ก็ซื้อมาแล้วขนมตู้เย็นแล้วก็อยู่ในหัน ก็ซื้อ
ต้องออดเลย
อืม ก็ดูคลิปเรียวคนจีนทำอาหารทำไมทุกอย่างต้องเอาไปทอดก่อน
จริงเหรอ จริงเหรอ
เออ มันเปิดคลิปทีไรก็ต้องแบบมีกระทะมีน้ำมันเดือดๆแล้วก็ลงไปทอดอ่ะทุกอย่างเลย แม้กระทั่งมะพร้าวขนุนทุเรียน ลำไยเป็นพวงองุ่นเป็นพวงมันเอาไปทอดหมดทุกอย่าง
เอา
ทำเพื่ออะไร
เอาค่อยขึ้นมาทำอาหาร
อืมซึ่งการทอดก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำอาหาร
ไม่น่า ไม่น่าหรอกคนจีนมันอ้วนเนาะ
<laughs> รอข้าว
งงมากเลย
ครับครับ
แซ่บไปเนี่ยเหรอ
นึกว่าเวลาทอดมันน้ำมันมันเดือด
เหมือนแบบ
มันน่าดู
เออมันเหมือนแบบมันเปิดคลิปให้น่าดูอะ
อืม
ทั้งๆที่มันไม่เกี่ยวข้องเลยขนาดฟักทองมันก็ไปทอด
อืมใช่
เปิดคลิปมา
เอาแซ่บไปแดกอยู่มาเพิ่มมาที่มือ
ทอดฟักทองเป็นลูกแล้วมาปอกเปลือกฟักทอง
ประเดี๋ยวใจ
มันคอนเซปต์นะ
เอ้า
เอาแซ่บไปแดก
คอนเซปต์ช่องเขาเนาะ
อืม
โอ้กินทั้งหมดแล้วกินแต่จ้า
งง
มื้ออื่นจะไปเอามาไหม
พวกระเบิดว่าซั่นว่ะ
มื้ออื่นก็ยังเอาไปเอามาไหม
แต่ย่า ย่ากับป้าแถวบ้านน่าจะไปทำคลิปแบบ ที่เขาฮิตกันอะ
เฮ็ดวิล่ะ
นุ่งผ้าเช็ดตัวปาดไป คนดูสามล้าน
อืม
ไม่งั้นก็ไปตีโป่งนี่ในตาเนี่ย
ต้มอกต้มอกมาอืม
ให้ปิ่งมันเกาะมาเหรอ
ตีโป่งตีโป่ง
สามจุดห้าล้าน
อืมคนดูเยอะมากเลยอ่ะ คนดูไม่ใช่อะไรนะไปด่า
ไปอยู่กับลูกหลานมันทำแบบนี้
เออ เราก็จะแนวนั้นอ่ะแกไม่สนใจได้เงิน
เขาเรียกเขาเรียกอะไร ตอนท้ายของชีวิตไง
อืม
ทำมาทำทำมีความสุขเลยไง ตายไปแล้วก็ไม่ได้ทำนะ
เออ หน้าแหลม
อืมแซ่บแถวเขาเบิร์ดซิป
นั่นข้าวหมดกระติก
ขายดีขายดี แซ่บอยู่
ไปไหนไปไหนนึ่งข้าวเยอะก็เหลือไปไหนนึ่งข้าวน้อยไม่พอกินนึ่งอย่างนี้อันนี้ละ
ขาย
วันนี้ข้าวสวยก็ไม่พอกินข้าวข้าวสวยอะไรนะข้าวเหนียวก็ไม่พอกิน
ลอยสักพักครับลอยสักพัก
หมดทุกอย่าง
น่าจะไม่ถึงห้านาทีแล้วมั้ง ข้าวดี
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครบนะ
สิบ
เอาตอนเลยเนาะ
นี่หวกป่ะเนี่ย ก็นี่เนาะ
น่าจะสูญพันธุ์ไปแล้วฮวก
ไม่หนานี่ ตัวใหญ่ไปแล้วครับ
<laughs> หายากเหลือเกิน
มันเลยเวลาหมดแล้ว
หมกหวกก็อร่อยนะ
แถวบ้านเขาห่วงไว้
อนุรักษ์ไว้
ห้ามไปช้อน
อืม
ถ้า ถ้าไม่ห้ามเขาจะไม่มีตัวมากิน มันมีกบกินเลยอ่ะกินแต่หวก
มันอะไรง่ายเลย ไม่ได้แบบเจริญเติบโต
พอดีแล้วเสร็จ ร้านกาแฟพวกเนี้ยทำนิดนึง
อืม
แล้วก็มาล้อมเนี่ย ตะข่ายเขียวล้อม
คั่วว่ะ
ก็โดนดี ออกสายไฟไปบริเวณนี้
เข้าไปนี่บอกมันไปเจ้าบ้านอยู่มันเจ้าไปบ่ ไปบ้านที่ตัวอยู่บ่ เมื่อนะไปบ้านอยู่บ่ ที่นี่ก็ประมาณนี้
งานก็บ่ค่อยถนัดปานใด บ่ค่อยถนัดไหม ไปได้อยู่บางเวลา
ขมดีนะ
นี่ ขมขมแสบเลยนะ
ผมอำลำ
เพื่อแรกในชีวิตผมมันผมตัดเหล็ก แต่แก๊สเป่า บ่เคยเห็นจักเทื่อไปยืนเบิ่งแต่เขา
อันนี้เธอแรก
แม่นครับบ่อีตัวนี่ ครั้งแรกในชีวิต
อืม
ผสมไอ้ลมกับไฟเนาะ
ครับ เคยเห็นแต่เขาผ่านๆบ่เคยเห็น ว่าก่อนเรียนกับศึกษาอยู่หรอวะถามที่อยู่ เมืองที่อยู่มาหลายคลิปอยู่
เปิดเท่านั้นเท่านี้
ครับ มันก็สอนในคลิปเยอะแยะ
YouTube เหรอ
ครับ
ห้ามแช่ป่ะ
มันเทคนิคว่าเรามีเทคนิคบอก
อ้าวลูกประดาก็คือมาฮอดพี่บัดนี้
อ่า
ไอ้ตัวนี้มันก็อยู่นี่แหละ
มันหิวแล้วไงมันก็มาหากินเนาะ
มันอยู่นี่ของมันมันแบบนี้
แม่ไม่ให้ แม่ไม่กลับมาสักทีหนูหิวแล้ว
โอมาแล้วใช่ไหมเหรอ ตัวมาแล้ว
มันจะเกิดเป็นว่าไม่ใช่รถไถตัวตัวนี้
อืม
ไปเบิด
ที่บดาบอกว่าหมากัดตายว่าหมากัดตาย แมวกันมันกัดกัน ที่นอนอยู่ที่ผวาเนาะ ห้องข้าว
หมกปลาซิวนะฮะคุณผู้ชมหมกปลาซิว แต่มันไม่ใช่มีแค่ปลาซิวอย่างเดียวมันมีปลาอย่างอื่นด้วย
ย่าใส่ปลาร้าไม่ย่า
ใส่
ปลาตัวเล็กตัวน้อย
มองตัวหัวก็หลุดมันหลุดเองบ่
แกงปลาแกงอะไรต้องใส่แล้วปลาร้า
ชาวบ้านจะปลาดง
บางตัวคน
ให้ย่ามา
กัดเบ็ด บีบ
ประเด็ดเลย
บีบแห้งปวดหัวหัวหาย
ไม่ใช่หัวหลุดเนาะ
ขันก็จะฟาวเด้ แต่เขาขึ้นไปเปิ้ลมันไปเอาขี้มาเขาแล้วคั้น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 แล้ว ข้าวซุปแล้วอ๋อ
มาแตะกอนเนาะเก็บศพมาหน่อย
กินเยอะไม่ได้เดี๋ยว
คนดูเห็ด
ปูดปาก
ประจำ
พวกนี้บ่
เนี่ยนะ ปลาซิวปลาซิวหางแดง